สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อืมเอาอันนี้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 
อืมผมก็หาหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ เขาเขาเขาเอาเสียงเอฟเฟกต์ตรงไหน
ไม่ดูอ่ะไปเลยนะ
เอฟเฟกต์ตรงไหน
เสร็จตรงไหน
อ๋อ นี่มั้ง
แล้วตั้งคอเทสด้วย
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะพูดคุยทักทายกันได้นะคะ วันนี้มากับน้องผาค่ะ หอมนี่
น้องผาได้แกนบิ๊กนะคะ
<laughs> สวัสดีครับความเร็วสวัส
สวัสดีค่ะผม
สวัสดีค่ะ พูดคุยทักทายกันด้วยนะคะ วันนี้น้องผาจะมาเต้นแลกของขวัญใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
น้องผายังไม่มีปากนักเรียนเลย
<laughs> น้องผาจะมาเต้น เต้นแลกของขวัญใช่ไหมน้องผา